มา สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวของแคทของเซิร์ฟซีเขา ว่าตอนนี้เขาถึงไหนแล้ว เพราะเซิร์ฟซีมันสามารถเอามาอิงกับเซิร์ฟไทยได้ ผมคิดว่านะครับ มันไล่เลี่ยกันอะคือ พวกปีกพวกอะไรเนี่ย ปีกหางปีกแก้มปลายแก้มพวกเนี้ยชุดแคท มันไล่เลี่ยกันใน โอเค มาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ของเซิร์ฟ <coughs> โทษทีครับ ของเซิร์ฟซี ของเดือนนี้ของเขาจะเป็นชุดแต่งงานใหม่ ซึ่งสวยงามมากๆเลย <coughs> นี่ชุดนี่เป็นชุดเลนเซีย ถ้าเป็นไม่ได้เดือนหน้าเราอาจจะเป็นชุดนี้นะครับ แล้วก็ นี่มันของเขามีอาวุธด้วย มีอาวุธแยกขายด้วย ของไทยเราต้องซื้อเป็นเซตเท่านั้น <laughs> โอ้ยเงิบ มาจะให้ดูเซตอื่นๆ <coughs> นี่ของวอริเออร์ เป็นชุดแคท นานๆทีชุดแคทของวอจะเป็น อาวุธแคทจะเป็นค้อน <laughs> ก็เท่อีกแบบนึงนะแต่ชุดนี้สวยจริงครับของวอริเออร์ <coughs> ธนูก็สวยเหมือนกัน นี่ปึ๊บ ข้างหลัง โอเค ของเมดผมว่าแบบ ดูดีสุดๆอ่ะ <coughs> นี่ของพระ สายคลิริกทั้งหลาย หนุ่มแว่นทั้งนั้นนะครับ ของหมดไอของ ชุดผู้ชายนั่นจะมีใส่แว่นกันทุกคนเลย นี่ของแว่น เป็นกระชุดกระโปรงหลายชั้น อุ้ย ของกาลี <laughs> ของกาลีแบบ จะเอ็กไปไหน นี่สีขาวนะฮะ แอสซัสซิน ชุดผู้ชายแบบ สวยทุกชุดอะ <coughs> ดูเท่ทุกชุดเลย ผมว่าทุกอาชีพอะดูดีหมดเลยในเซตเนี้ย นี่เป็นสีดำสีดำ ดำออกน้ำตาลแดงๆหน่อย จะออกดำๆน้ำตาล ไม่ใช่ดำเข้มนะครับ นี่ เมด ดำแดง พระ แว่นนะครับ กาลีนะครับ นี่ เปิดหลังด้วย แอสซัสซิน นี่ของผู้หญิง สีสุดท้ายจะเป็นสีชมพู ชุดผู้หญิงตัวละครผู้หญิงจะเป็นสีชมพูหมดเลย ชุดผู้ชายจะเป็น จะแนวกางเกงน้ำตาลอ่อนๆแล้วก็เสื้อน้ำเงิน ในเป็นน้ำตาลเข้มเสื้อใน ทับในนะครับ นี่เห็นไหม แอสซัสซินเหมือนกัน นี่กาลีสีชมพู แว่นสีชมพู แว่นไม่ว่าชุดไหนก็น่ารักอะ <coughs> นี่ เห็นไหม เกงน้ำตาลเสื้อน้ำเงิน นี่เมียสีชมพูโอ้ อันนี้ก็เป็นอาวุธแคส แยกนะครับแต่ของแต่ละสาย นะ ก็หมดแล้ว มา ของใหม่ๆอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็น นี่ อันนี้น่าจะมีอยู่นานแล้ว ใบ EXP คูณ200 เวล80ของเซิร์ฟซีมีขายนะครับ โอ้ โอเคเลยเดียว 200% เนี่ย อยู่ได้กี่วันไม่แน่ใจน่าจะ30วันนะ ในราคานี้ นี่ เขามีตัวเดียวเขามีตัวเดียวเหมือนกัน เอ้ย เขามีตัวเดียวเนี่ยเขามีตัวเดียว สัตว์เลี้ยงนี่ เด็กเก็บของที่เป็นคนนะมีอยู่คนเดียว ยังเด็กผู้ชายยังไม่เข้านะครับ คอตูม นี่จะเป็นคอตูมฮาโรลิ นี่มาใหม่ น่ารักเลยทีเดียว นี่ของเรายังเป็นชุดเหลืองอย่างนี้นะ นี่ของเรามีชุดเหลืองกับชุดนี้ แล้วก็ชุดนี้มั้ง ชุดเชอรี่ โอเค ของใหม่ๆผมจะรีวิวแต่ของใหม่ๆดูนะฮะ <coughs> แล้วก็ทรงผมเนี่ยจะรีวิวให้ดูพิเศษ มาดูของน้องออกก่อนเลย นี่น้องออกผมสั้น อันนี้ผมเริ่มแรกอยู่แล้วครับเนี่ยสองผมเนี่ย นี่ไม่แน่ใจว่าเริ่มแรกหรือเปล่า นี่อันนี้เริ่มแรก ปึ้ม ผมมันดูแข็งๆ นี่ผมว่าบ๊อบเทผมสั้น แล้วส่วนอาชีพอื่นจะมี ทรงผมใหม่ที่ทุกคนรอคอย นี่ หนึ่งทรงทรงแรกของเมธ มาดูให้ชัดๆไปเลย ของ assassin นี่ assassin ทรงนี้ก็ เท่ไม่หยอกอ่ะ กาลี นี่ผมสั้น ดูปกติ แว่นน้องแว่น ผมปิดตาข้างเดียว มันจุกข้างหลังนิดนึง น่ารักกลางดีครับ สายพระ สายคลิลิก ผมสั้นธรรมดาปกติ ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ มา ต่อมาทรงผมนักธนู ผมสั้นนะครับ มัดจอนิดนึง โอเค ใช้ได้อยู่ <coughs> วอริเออร์ ทรงนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทรงหนึ่ง ซึ่งผมว่ามันเท่กว่า <laughs> มากาลีหนึ่งทรง กาลีหนึ่งทรงผมยาวมัดตรงนี้ด้วย โอเค นี่ก็ ลองแว่นอีกทรงหนึ่งนะครับ มันจุกข้างนิดนึง กลางดีสวย สวยครับ แว่นสวยสุดละ <laughs> นี่ทรงผมคิลิก เป็นทรงที่คิดว่าน่าจะหล่อที่สุดในบรรดา ทุกทรงของมัน นี่ เมดอีกทรงหนึ่ง ผมยาวปะบ่า โอเคใช้ได้ครับ นักธนู มีมัดตรงนี้ข้างๆนิดนึง แค่นั้นนะครับ ก็แค่นั้นครับก็โอเคอยู่นะ นี่วอยหนึ่งทรงที่ผมคิดว่าแม่งเท่สุดในบรรดาทุกทรง เหมือนกันเหมือนกับสายคลินิกเลย อันนี้ก็ทรงเก่ามีอะไรแล้วครับ สีหน้าตาของ สายเลนเซียหน้าตาเขาไม่มีหน้าตาใหม่จะให้ดูแต่สายเลนเซียแล้วกันนะครับ นี่ ปากเหมียว ปากธรรมดา ธรรมดาเซ็กซี่ธรรมดานะครับ นี่หน้าตาธรรมดาฟุ้งฟิ้งสุดละ อันนี้คิวตี้เลนเซียเฟกนะ ส่วนไอเทมแคสนั้นนี่เลย ของเดือนนี้เขาจะเป็นนี่ ของกาชาปีกของเขาจะเป็นปีกอะไรวะ น่าจะปีกห่านปีกหงปีกเป็ดปีกอะไรสักอย่างเนี้ยแหละ นี่ แล้วก็มีสปิริตขนนก แบบนี้สีชมพู ไอ้เดี๋ยวเพิ่งไป มีจุ๊บแก้มแปะแก้มเป็นปากจุ๊บสีแดง แล้วก็ หางน่าจะเป็นหางเล็กๆหางเหมือนหางเป็ดอะ ตรงนี้มันดูไม่ได้อะ ก็มีแค่นี้อะ <laughs> ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าเดือนหน้า เราก็จะ เป็นเช่นอย่างนี้ ไม่หวังว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมข้องใจว่ามันจะเข้าพร้อมแผ่นเลนเซียหรือเปล่านั้น นี่เลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ดิ นี่ ทหารรับจ้าง ทหารรับจ้าง ใช้คูปอง Wonder Exchange คูปอง นี่ใช้ 80 อัน อันนี้เป็นถุงสุ่ม เป็นถุงสุ่มธรรมดานะครับ ต้องใช้คูปอง 80 เงินอีก 20G รับได้อาทิตย์ละครั้งนะฮะ เลเวล 80 ถึงเปิดได้ แล้วก็อันนี้ อ๋อ 10G อันเนี้ยเราเอาทหารรับจ้างที่เราสุ่มมาจากถุงเนี้ย สีฟ้า 2 ตัว เอามาผสมเหมือนชุดแคสนะครับ เอามาผสมหา สีส้ม เป็นทหารรับจ้างสีส้ม ซึ่งจะช่วยเราได้เยอะกว่า นะ นี่อื่นก็ไม่มีอะไรก็มีนี่เหมือนเดิม นี่เราก็มีแล้วเซิร์ฟเรามีแล้ว อุ้ย แต่ของเขาบวกให้เลยอะ เดี๋ยวเขาบวก8โอ้ ของเราบวกเปล่านะ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย น่าสนใจสุด คือระบบเนี้ย ฐานรับจ้าง แล้วสีส้ม มีวิธีหนึ่งก็คือ ว่าได้จากไหนก็คือว่าเขาเอาลงกาชาครับ สีส้ม เราจะเรียกทหารรับจ้างมาช่วยตีได้ ช่วยดีบัฟ ช่วยบัฟเรา ได้ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละตัว อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วอะก็มีแค่ มีความเป็นไปได้ที่จะมาในแพทเลนเซียก็มีเพียงเท่านี้ละฮะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะกันนะครับ สวัสดีครับ